วิธีนั่งห่วงยางนะครับห่วงยาง กิ่งลงยิงปลานะครับ รองเท้ารับปืนนะครับนี่ปืน ปืน ยาวถึงโน่นเลย ประมาณสองเมตร สองเมตรกว่าๆนั่งตรงนะครับนี่ไม้พาย ไม้พายนะครับไม้พาย ไม้พายไม้ธรรมดา โอเคนะครับเราจะไปลากกันเลยนะครับ ว่าในค่ำคืนนี้เราจะเจออะไรไหม จะเจอตัวใหญ่ไหม เราก็ลุยไปอย่างนี้นะครับเพราะสาหร่ายเยอะมากครับสาหร่าย สาหร่ายเยอะมากเลย ไม่เห็นอะไรเลยครับ ไม่เห็นอะไรเลยทุกคน คงต้องไปเรื่อยๆนะครับ นี่ เราจะจับได้อีกไหมเนาะ มันเข้ากดผมไปแล้วครับน้อง เข้าไปแล้วแต่ก็ไม่ทันเราหรอก โดนไหมเนี่ยเอาโดนด้วยนะครับโดนด้วยนะครับน้องๆโดนด้วยนะครับโดนด้วย โดนด้วยนะครับ วันนี้เราจะเอามาใกล้ๆให้ดู มาดูใกล้ๆนะครับมาดูใกล้ๆนี่นะครับเราจะช็อตอย่างนี้นะครับ ช้อนกุ้งนะครับช้อนกุ้ง อ่าฮะ วันนี้เราได้อาหารเย็นแล้วนะครับอาหารเช้าแล้วนะครับอาหารเช้าไม่ใช่อาหารเย็น อาหารเช้าพรุ่งนี้แล้วนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่นะครับตัวเท่ามือเลยนะ มือเนี้ยวนะยังใหญ่กว่าเลย ใหญ่มากนะ ตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้ใหญ่มากด้วยครับน้อง เห็นไหม มือยังจับไม่หมดเลยนะครับตัวใหญ่มาก ไม่ธรรมดานะน้อง อ่าฮะเราจะเก็บใส่ถุงไว้นะครับ ที่ครับที่ถุงที่เรา เจอมาก่อนหน้านี้นะครับน้อง อืมที่เราเจอมาก่อนหน้านี้นะเป็นเป็นเป็นนิลตัวไซส์เล็กเล็ก ไซส์หนึ่งโลสอง ตัวละสองตัวนี้ประมาณโลหนึ่ง ประมาณสองนิ้วกว่า เราจะเก็บกุ้งไว้นะครับ อือหือกัดถุงแล้วหนีบถุงไว้นะอ้าวจะเอาใส่ถุงเข้าไปนะครับตรงนี้ อ้าวใส่ในถุงแล้วนะครับ อ่าฮะด็อกเตอร์ครับแค่นี้ เราก็หาต่อไปเรื่อยๆนะครับ หาต่อไปเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้ หาไหมนะครับหาไหม มาอีกแล้วนะครับปูนา ใครที่ต้องการปูนา ทักมาได้นะครับเดี๋ยวจะจับปูนาไปให้นะครับ นี่ปูน้ำจืดนะครับปูน้ำจืด ปลาตองอีกแล้ว ไม่เจอเลยน้อง เป้าหมายเราที่เราต้องการตามหาไม่เจอ ไม่เจอเราจะไปหาที่ไหนเนาะมันจะเจอเนาะ ไม่เจอเลย เป้าหมายเราล้มเหลวนะครับค่ำคืนนี้ เจอแล้วนะครับน้องเจอแล้วนะ นี่นะครับเจอแล้วนะครับเจอแล้วนะครับ อ่า size mini ที่เราต้องการตามหานะครับ อ่านี่นะครับ นี่คือ size size ที่เราตามหานะครับ มุดเข้าไปข้างในแล้วนะ <laughs> มุดเข้าไปข้างในแล้ว เราต้องรออีกสักพักนะที่ถ้าเราต้องการจะเอา ก็ว่าจะยิงไปแล้วนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ ต้องลุ้นนะครับว่าจะเจอไหมถ้าไม่เจอก็จะปล่อยนะครับ ต้องลุ้นเอานะครับ ตัวที่เราต้องการบินไปแล้วนะครับน้องน้อง เราก็ต้องหาตัวใหม่นะครับ หาตัวใหม่มาสำรองก่อน ก่อนนี้ต้องมาหาใหม่ว่ามันจะโผล่มาไหม มันไม่น่าจะไปลึกนะฮะน่าจะไปนิดเดียว ไม่น่าจะไปลึก มันไม่น่าจะไปลึกนะ มันก็ไปแค่ช่วงนิดเดียวนะ เจอตัวแล้วนะครับเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราต้อง ค่อยๆหาใหม่นะครับ ค่อยๆส่งใหม่นะว่าจะเจอตัวไหม เอามากับเพื่อนหลายคนเลยนะครับมากับเพื่อนหลายคนเลย อันนี้เพื่อนนะครับมากับเพื่อนหลายคนนะครับ ค่ำคืนนี้ไม่ใช่มาคนเดียวนะครับมากับเพื่อน เดี๋ยวต้องส่องใหม่นะครับว่ามันจะอยู่ข้างในอีกไหม เอาอยู่นะครับอยู่นะครับเจอแล้วนะฮะ เจอตัวแล้วนะฮะเจอตัวแล้ว เราต้องค่อยๆใหม่นะครับ เจอตัวแล้วนะครับ ตัวแล้วนะครับตัวคือตัวนี้นะครับน้องๆ ตัวนี้เลยนะครับดำปีเป็นน้ำขุ่นนะครับเจอไม่ค่อยดีตัวนี้นะตัว ดำๆนี้เลยนะครับน้องๆ ผมจะ ค่อยๆย่องไปนะครับ จะเอาปืนลงแล้วนะครับ ปืนปืนของผมนะครับ ค่อยลง ค่อยๆลงช้าๆแบบนี้นะครับ หัวจะไปก่อนนะฮะ โอ้โห โดนไหมเนี่ย โดนนะนี่ไม่โดนไม่โดน ไม่น่าโดนนะตรงนี้ น่าโดนนะมันโดนไม้ก่อน โดนไม้ก่อนนะน้องๆโดนไม้ก่อนนะไม่น่าโดนนะ ตรงนี้หายเงียบเลย ไม่น่าโดนนะ เอาออกมาแล้วนะครับออกมาแล้ว เรามาดูผลงานเรานะครับนะครับ อันนี้นะครับอันนี้เป็นเรือ ห่วงยางนะครับห่วงยางสิบล้อ ยางสิบล้อนั่น ไม้พาย ไม้นั่ง อันนี้คือปืนนะครับปืน ปืนนะครับปืนปืนยาว เอาดูชัดๆนะฮะเอาให้ดูชัดๆ ดูชัดๆเลย ให้ดูชัดๆอ่ะ กลไกของมันนะกลไก กลไกจะใช้แต่ ไม้ไผ่นิดนะไม้ไผ่นิดนี้ นิดนี้ นิด ไม้ไผ่แล้วก็ยาง ใส่ ยาวนะครับประมาณสองเมตรกว่า สองเมตรประมาณสองเมตรสี่สิบรวมทั้งหมดประมาณสองเมตรสี่สิบ ดูผลงานเราบ้าง ดูผลงานเราบ้างวันนี้ เราได้ ผลงานดีไหมวันนี้ ผลงานวันนี้นะครับผลงานวันนี้ โอ้ไม่ต้องขอเยอะๆนะครับขอแค่ พอกินพอย่างนะครับย่างนะครับ ปลาดุกรัสเซีย ปลาดุกรัสเซียย่าง ปลานิลก็ไซส์ประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปกุ้งตัวหนึ่ง กุ้งกุ้งลอตเตอร์นะครับลอตเตอร์ ปลานิลก็ประมาณนี้ปลานิล ก็ประมาณ สองสามนิ้วเป็นตัวใหญ่ๆประมาณสองสามนิ้วนะครับ ไม่ต้องขอเยอะย่างพอ